ครับสวัสดีครับเด้อวันนี้นะครับผมมาปะมามาพอที่นี่บางคนว่าน้ำอิงนะครับเด้อ น้ำอิงมันมาจาก จังหวัดพะเยาเนี่ยต้นกำเนิดอยู่ที่กว้านพะเยานะบางท่านบางคนว่ามันไหลลงที่ไหนเนาะเดี๋ยวผมจะฮื้อนะตีหมาตีไปตีหมามีแล้วแล้วตีไปมันจะไปที่ไหนเนาะเดี๋ยวจะพอนะครับเด้อบ่เดี๋ยวนี้ผมมาอยู่บ้านปากอิงนะ วันนี้นะครับเหมาะวิวเหมาะขนาดเนอพอตัวกันมาเนอ จุดนี้แหละครับเนอ แม่น้ำสองสายไหลมาป้ากันนี่เขาเรียกว่าบ้านปากอิงนะครับนี่นะ นี่นะน้ำอิงอยู่น้อยๆนะครับเนอ ตาซ้ายมือนี่นะตาซ้ายมือนะที่ตะล้านตะล้านนะปุ่นนะครับเนอแม่น้ำโขงนะบ่เดียวมันกำลังยึ่งนะครับเนอแต่บ่เดียวนี่ระดับน้ำแม่น้ำอิงกับน้ำโขงเนี่ยเสมอกันละนะทีนี้วันนี้พอดีเปิ่นมีกรมประมงเปิ่นมาแจกพันป่าฮือบ้านนะตำบลศรีดอนชัยเนาะนี่นะเปิ่นมาแจกพันป่าฮือนะไปหอดอ๋อ ฮานาพอนะปุ่นนะครับเด้อสะพานมิตรภาพแห่งที่สี่นะ ที่เขาหันไกลๆมานะนี่นะหม้อขนาดนักเด้อ นี่นะครับนี่คือ ปลายตั้งแม่น้ำอิงนะครับไหลลงสู่แม่น้ำโขงตีแม่น้ำของนะที่บ้านปากอิง ตำบลศรีดอนชัยอำเภอเชียงของจังหวัดเชียงรายนะหาหุ้มตีหมาตั้งแต่ต้นละเนาะมันไหลผ่านหลายอำเภอขนาดนักนะตั้งแต่อำเภอ จุนดอกคำใต้ นะเจียงคำภูสางละสดมาอำเภอเถิงอำเภอเถิงขุนตาลเจียงของพญาเมงลาย นะครับพดมานี่ลงดีบ้านปากอิงเด้อเราไปพอนะครับเด้อ นะครับงามขนาดนะครับเด้อบัดใจนะครับนี่นายปุ้นทั้งฝั่งปุ้นทั้งพี่น้องทั้งสปปลาวเด้อปุ้นนะ เดี๋ยวน้ำน้ำของกำลังขึ้นแดงปึ้งลึงละ แดงถึงน้ำอิงแดงถึงน้ำของนะบ่เดี๋ยวนะพอเด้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 อสุดยอดเด้อนี่นะ สิ้นสุดของแม่น้ำอิงนะที่ไหลผ่านมานะแม่น้ำอิงจะไหลขึ้นมาทางเหนือเด้อ นะครับนี่บางคนบางท่านก็บอกว่าโอ้น้ำอิงน้ำอิงมันไปไหนนะมาสิ้นสุดที่บ้านปากอิงนี่เนอะ ตำบลศรีดอนชัยอำเภอเชียงของจังหวัดเชียงรายนะ โอ้ ผมก็มานี่ครั้งแรกเหมือนกันนะ กายไปกายมากายไปกายมานะ ก็มันมี แหล่งตีงามอยู่นะพูดแล้วเนาะว่าน้ำอิงไหลมาลงที่ไหนเนาะลงที่แม่น้ำของบ้านปากอิงนะครับเนอะจะให้ดูบริเวณที่บ้าน เนี่ยปากอิงนะครับเปิ้นจะมีพระพุทธรูปคือไว้สาตัวนะเนาะอะไรมาหอตัวผมมานะครับเด้อเนาะ อ่าสาธุสาธุเด้อ วันวาวันศีลวันนี้วันแหมหนึ่งค่ำกันเนาะ แปดบ่ฮู้นะ อะไรนะครับนี่ นะครับพี่น้องนะครับตั้งกรมประมงกันมาเนี่ย อันนี้เป็นกิจกรรมหลายอย่างนะครับเนอะดอก อ๋อครับ นี่ครับ แต่ก่อนนี่ที่น้ำของนี่มันจะมีป่าบึกเนาะแต่เดี๋ยวนี้เป็นห้ามแล้วเนอะบ่มีละนะครับเนอะครับถ้าจะไหนกับวันนี้ทางกรมประมงเป็นมา แจกพันป่าฮือกับพี่น้องตั้งอำเภอเจ้าของเนาะ <laughs> เออสุดยอดนะครับจะรักษาอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมนะครับเนาะ เป็นบ่อพ่อพันธุ์ ฟักไข่ป่ามีหมดอันนี้ครับน่าเสียดายนะผมไม่ได้มาเนาะ นะพอจะมีเครื่องมือพื้นบ้าน ต่างๆนะครับฮือหันนะครับเนาะพอลอ นะครับ นี่ใส ใสคลองซุ่ม อุปกรณ์ตกปลาหลายอย่างนะครับเสียดายผมมาจ้าหน่อยเนอะเออ นะโครงการฟื้นฟูและบริการจัดการทรัพยากรการประมง นะครับปากอิงใต้จังหวัดเชียงราย ปีหกเจ็ดนี่นะครับเนอะเปิดแจกไปให้ก่อนละเนาะ
เจ้า
โอ้
ปลาเพียตัวใหญ่
เอาเอาเลยครับแม่
ปลาเพียตัวใหญ่เลย
ปลาเพี้ยนะนี่เนอะปลาดำนี่ปลาเพี้ยเนอะ ครับมาจ้าล่ำนะครับเนอะก็บอกไปยัง
กุ้ง กุ้งใหญ่ใหญ่
กุ้งตัวใหญ่ก็มีแต่ เอาเปิ้นมาเปิ้นมาปล่อยไหนตะกี้มันปล่อยไหนปล่อยลงน้ำของนะ
มันจะปล่อยลงเนี่ย
อ๋อ ค่อมเวลาจะปล่อยปล่อยแล้วกันยังไม่ได้ปล่อยเลยเนาะ
กำลังจะปล่อยแล้วก็
อ๋อกำลังจะปล่อยได้ ฮะ
บอกหัวเจ้า
เออ
ปล่อยลงท่อนี่ก้า
ปล่อยลงต่อนี่แต่
ปล่อยปลา
โอ้ครับเด้อนี่แหละครับมาเฮามาพอทางเพศเด้อนะ แต่จริงอันนี้ป่าอย่างนี้โอ้เดี๋ยวเราพอป่าแดงๆห่างแดงเนี่ยเขาไข่หู้เนี่ยนี่ป่าอย่างนี้นี่ อ๋อเปิ้นจะมีบอลถึงความหู้ตัวหนานี่นะครับเด้อ โอ้เดี๋ยวผมจะพอมัน
พ่อเอาไปถ่ายเอาพุ่นกัน น่ะน่ะที่เป็นตักปลาพันปลา
อ๋อครับเนอะเดี๋ยวผมขอพอด้วยครับเนอะ ปลาตะเพียน ตะเพียนทองนี่เนาะตัวนี้นะครับเนอะนี่ตะเพียนทองนะครับเนี่ยตัวนี้นะที่เขาว่าปลาปีกแดงนะนะ อ่ามีครบเนอะเดี๋ยวผมจะไปพอป่ะนะเป็นข้ออนุบาล พันป่านะ ที่พ่อแม่เป็นมาฮับพันป่าเนี่ยมาร่วมกัน อ่าปล่อยป่าเนาะ อนุรักษ์สิ่งแวดล้อม เพิ่มพูนปริมาณโปรตีนให้กับอีพ่ออีแม่นะครับเนอะ <laughs> โอ้ โครงการประมงรวมอาสาป่ากลับบ้านป่าตะโรเขาไข่หัวบ้านป่าอยู่ตรงไหนเนาะ เจ้าหน้าที่มันมานะจากโขงสู่กว้านเนาะ มาจากกว้านพะเยานะครับนะครับเนอะครับเด้อขอบคุณมากนะครับนี่
อ่านี่นี่ตัวปลานี่
ครั
อ่าอยู่ในแก้ว
บอัน อันนี้เนี่ยอะไร
ลูกปลาที่เพาะ
ปาดไอ้ป้อยแม่มันมาหันนะ
อ่า
ต้องใจแว่นขยายนี่ลูกป่าที่พ่อน่ะ
สองวันสามวันเนี่ย
สองวันสามวันเหรอ
อ่า
เอา อันนี้นี่นี่นี่อันนี้จะปล่อยที่ไหน
ยังเป็นจุดเป็นขีด เดี๋ยวปล่อยลงสู่น้ำโขงเลยครับ
โอ้ยปล่อยแม่เด้อปล่อยจะปล่อยลงสู่น้ำของ
อ่า
แม่น้ำนานาชาติหลังจากนั้นมันจะเพาะพันธุ์แล้วหลังจากนั้นมันก็ขึ้นไปทางแม่น้ำอิงเนาะอ่าเจ้าโร อันนี้เด้อเดี๋ยวผมจะให้ขอบคุณมากเด้อที่ให้ความรู้เด้อ
ครับ
โอ้เด้อออดออดนะเฮาบ่หันเด้อ ตัวน้อยล่ำ
ไม่โหลอ้าวโหลเขาเทไปละ
อ๋อโหลเทไปแล้วเนาะ
อ่าครับ
อ่า
เนี่ยเนี่ยตรงจุดเป็นอ่า
นี่ละ
อ่าคล้ายๆไรฮะอ่าจุดเล็กๆ
ผมมองจากจังหวัดพะเยาเหรอ
ครับมีสำนักงานประมงจังหวัดเชียงราย
อ๋อสำนักงานประมงจังหวัดเชียงรายศูนย์
แล้วก็ศูนย์ อ่าศูนย์วิจัยและพัฒนาประมงน้ำจืดหนองหลวงพะเยา
ที่หนองหลวง หลวงหนองหลวงพะเยา
แล้วก็มีผอทางลำปาง
ลำปางอีก
ลำพูน
ลำพูนลำปางทางภาคเหนือเนี่ยโอ้เป็นภาคีเครือข่ายในการอนุรักษ์
มาร่วมเป็นภาคีเครือข่ายครับ อ่า
ปล่อยพันธุ์ปลาสู่
ครับ
กลับบ้านเนาะ
ครับเพราะว่าปากอิงใต้นี้ถือว่าเป็นต้นแบบ
อ๋อปากอิงไต้นี่นะอีป้อยแม่ขอบคุณนะอีป้อยแม่บ้านอิงใต้ยินดีด้วยเป็นหมู่บ้านที่เป็นหมู่บ้านต้นแบบในการอนุรักษ์ทรัพยากรทางน้ำคือป่าเนาะ
อ่า อ่า ครับ แล้วก็เราจะขยายไปยังชุมชน
อ๋อ
อ่าริมโขง
ริมโขงเหรอ
อ่าเพื่อสร้างเป็นเครือข่ายต่อไปฮะ
ครับขอบคุณมากครับถ้าทางอำเภอเทิงล่ะจะมี
อำเภอเทิงก็มีครับตอนนี้ที่เราไปก็คือมีทางอ่างเก็บน้ำหนองสง
หนองทรง
ครับ
อ๋อแล้วแล้วที่อื่นเนี่ยอย่างเช่นแม่น้ำอิงทางโน้นเนี่ยอย่างเช่นบ้านผมเนี่ยที่หน้าวัดพระเกิดภูพระรามที่ริมแม่น้ำอิงมันเป็น
ได้ครับถ้าชุมชนมีความสนใจก็
ขอขอ
ก็ประสานมา
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะประสานเนี่ย
อ่าในส่วนในส่วนทางนี้เราก็จะเข้าไป
ครับครับ
ฝึกอบรมไปสอนในเรื่องของการเพาะโดยใช้เครื่องมือเขาเรียกว่า Mobile Hatchery
อ่าอ่า ครับครับ ครับครับ
ชุดอุปกรณ์เพาะฟักแบบเคลื่อนที่
ครับโอ้ขอบคุณมากครับที่ได้รับความรู้นะ
นะ
อ่ะเราสุดยอดนะครับแหล่ง โปรตีนนะครับทางน้ำนะครับของพี่น้องชาวจังหวัดเชียงรายและจังหวัดพะเยาและจังหวัดใกล้เคียงเด้อบัดเดี๋ยวนี้มันจะปล่อยลงแม่น้ำของแล้วแม่น้ำของหรือแม่น้ำโขงเด้อ เราเพื่อที่จะให้มันใหญ่โตเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ต่อไปนะครับขอบคุณอีกครั้งเด้อครับเดี๋ยวผมจะให้ไปพอที่อื่นก่อนเนาะ
ครับ
โอ้สุดยอดเนาะ โอ้เนาะ พอน้ำของเราอันนี้อันนี้จะปล่อยแล้วเนาะ เนาะโอ้นั่นน้ำนั่นนั่นน้ำอิงนะครับเนอะ ฮาโรนี่นี่แนะนำอีกนะ ที่หันนี่นะน้อยๆนี่นี่ก่อไผ่ไหลลงมานะ ฮาโรตังปุ่นเด้อปุ่นน้ำของเนาะ สะพานมิตรภาพแห่งดีซี นะครับ ฮาโรเนาะปุ่นนะ หันที่เป็นกำลังก่อสร้างก็ปุ่นนะ เหมาะเหมาะเด้อเอา ครับเด้อ เอาละโอ้งามขนาดนักเด้อโอ้เดี๋ยวขอไปแล้วก่อนเด้อเดี๋ยวก่อน โอ้ทางแคบเนาะ อ่าถ้าธรรมะวันนี้ถือว่าโชคดีครับเนอะที่ได้มาพอมาก้อย นะครับบัดเดี๋ยวนี้นะ ถ้าจะได้ก็ขอนะเฮ้ยปล่อยแม่ช่วยนะครับในช่วงนี้เป็นฤดูการวางไข่นะครับเนาะเปิดงดถึงวันที่สามสิบเอ็ด สิงหานี้นะเนาะแต่ก่อนมันสี่เดือนมาเดี๋ยวลดเหลือสามเดือนเนาะ ถ้าไผ่ลองซอดกับบ่ฮื้อเกินสองเมตรนะปากซอดนะเด้อ เอาหมูคอหมูละ เดี๋ยวผมจะเฮือไปหอน้ำแพมกัมเนอะ <laughs>
อีกแป๊บนึงนะ ได้ครับ ปลานี้มันหมดไหมเห็นเห็นหมดตัวเลยครับ
ปลาเพี้ย <laughs> ปลากา ครับเนาะป้าจะเอาบรรยากาศวิวงามเลยเนี่ยอันนี้บ้านเขาว่าป่าเพี้ยเนอะป่าเพี้ยแม่น้ำโขงนะ ลาบกับหม้อซากับหม้อนะครับเนี่ยวันนี้พ่อไปป่าถ้าภาคภาคกลางเขาเรียกว่าป่ากานะสีดำ โอ้ถ้าใครชอบผมก็มาเลยนะครับเนี่ยวันนี้เปิดมาปล่อยป่าลงสู่ กลับบ้านนะครับเนอะเอาทิ้งบรรยากาศอีกก่อนนะครับเนอะว่าบัดเดี๋ยวนี้ตังพี่น้องอำเภอเชียงของได้รับ จกดีนะครับได้พันป่าที่จะปล่อย ป่าสู่กลับบ้านนะครับจากกรมประมงจังหวัดเชียงรายจังหวัดพะเยาหนองหลวงลำปาง ทางภาคเหนือเนี่ยเป็นมานะสนับสนุนในการอบรมคือความรู้ในการ พ่อพันธุ์ป่านะครับขยายพันธุ์ป่าได้นะครับเนาะเอามาอีกก่อนนะครับเนอะสวัสดีครับเนอะป้ากันทำไมเนาะครับนะทิพย์หน้าเนอะสวัสดีครับ